สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิววิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะ ของกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดจากซีนนะคะ DRIVE GUARD หกสองศูนย์ นะคะ อ่าตัวกล้องก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นกล้องบันทึกด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เมื่อต้องการเปลี่ยนมุมมองกล้องดูนะคะ ให้เรากดปุ่มที่สองอ่าปุ่มที่สามนะคะ นับจากทางซ้ายด้านล่างจะมีสี่ปุ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม ไล่มานะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าหลังนะคะ เฉพาะด้านหน้า เฉพาะด้านหลัง หน้าหลัง เฉพาะด้านหน้านะคะ สามารถไล่มุมมองดูตรงนี้ได้นะคะ ส่วน Wi-Fi เนี่ย ส่วนใหญ่ที่ร้านก็จะตั้งเปิดออโต้ไว้นะคะ จะมีรูป Wi-Fi กระพริบอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเวลาที่เรามีเหตุแล้วเราต้องการเชื่อมนะคะ แต่รูป Wi-Fi ไม่ขึ้นนะคะ ให้ลูกค้ากดปุ่มขวาสุดนะคะ ค้างไว้นะคะ อันเนี้ยตอนแรกมันเปิดอยู่มันก็จะกลายเป็นปิดเนาะ แต่ถ้าเราต้องการเปิด อ่า กดค้างไว้ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ไปที่มือถือได้เลยนะคะ ถ้าเครื่องไหนเคยเชื่อมไว้แล้วนะคะ ก็จะไม่ต้องใส่รหัสนะ อ่า ไปที่ตั้งค่าก็ได้ค่ะ Wi-Fi นะคะ ถ้าเราปิด Wi-Fi ไว้ก็เปิดก่อนนะคะ ก็จะเจอ ดี จี หกสองศูนย์ นะคะ ถ้าเราเคยเชื่อมไว้ เขาก็จะเชื่อมให้ออโต้เลย แต่ถ้ายังไม่เคยเชื่อมนะคะ ให้ลูกค้ากดรหัส หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นะคะ ถ้าเป็นมือถือ Android เนี่ย บางครั้งจะถามย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าเราจะยืนยันการเชื่อมไหม เราก็กดยืนยันนะคะ จากนั้นไปที่แอปพลิเคชันนะคะ อ่า หน้าแรก รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ เขาก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะคะ ถ้าเราต้องการดูมุมมองกล้องหลังนะคะ ก็กดสวิตช์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาจะเปลี่ยนไปเป็นกล้องหลัง สามารถใช้ดูมุมมองได้นะคะ ถ้าเราต้องการดูไฟล์ย้อนหลังนะคะ กดอ่ารูป Memory ตรงนี้นะคะ ก็จะเจอไฟล์ที่อยู่ใน Memory ทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังด้านหน้าด้านหลังสลับกันอยู่นะคะ ซึ่งไฟล์แรกเนี่ยจะเป็นล่าสุดเสมอ จะมีเวลาบอกนะคะ ว่าช็อตนี้เกิดขึ้นกี่โมงกี่โมงนะคะ เราก็ไล่ดูได้เลยนะคะ ว่าไฟล์ไหนคือไฟล์ที่เราต้องการ รุ่นนี้จะมี จี พี เอส นะคะ ซึ่ง จี พี เอส เนี่ยคือจะบอกความเร็วรถแล้วก็พิกัดนะคะ ของในแต่ละไฟล์ เราก็ไล่หาดูนะคะ ว่าไฟล์ไหนคือไฟล์สำคัญ ถ้าเจอแล้วนะคะ กดคำว่าดาวน์โหลดด้วยนะ ถึงจะมาอยู่ในมือถือเรานะคะ แล้วก็รอจนกว่าจะครบ หนึ่งร้อย ห้ามออกจากแอปนะคะ ขณะที่เราดูไฟล์ย้อนหลังเนี่ย กล้องจะหยุดบันทึกทันทีนะ เพราะฉะนั้นขับขี่ปกติไม่ต้องเปิดดูนะคะ อ่า ไฟล์ไหนสำคัญเลือกเซฟให้หมดเลยนะคะ ไล่เซฟให้หมดนะคะ กล้องติดรถเนี่ยจะวนเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นมีเหตุอะไรพยายามรีบเชื่อมรีบเซฟนะคะ อย่างรุ่นนี้ใส่ สามสิบสอง กิกก็น่าจะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ safety ที่สุดก็คือมีเหตุเมื่อบันทึกพอแล้วก็รีบเชื่อมต่อได้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวยกเลิกก่อนนะ เมื่อเราเซฟไฟล์เรียบร้อยนะคะ ก็ย้อนกลับไปที่หน้าแรกของตัวกล้องเสมอนะคะ เพื่อสั่งงานให้กล้องเขากลับมาบันทึกตามปกติ ถ้าต้องการ format card กดรูปเฟืองนะคะ อ่า ด้านล่างจะมีคำว่า format กด format ตกลงนะคะ format card สักเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ เมมจะได้ไม่เสียเร็วด้วยนะคะ อ่า ก่อนออกจากการเชื่อมต่ออย่าลืมย้อนมาหน้าแรกเสมอนะคะ ให้คำว่า record ขึ้นนะคะ กล้องก็จะกลับมาบันทึกตามปกติ แล้วเราก็ออกจาก Wi-Fi ได้เลยนะคะ เมื่อเราออกจาก Wi-Fi แอปกล้องก็จะเด้งกลับมาแบบนี้ไม่สามารถดูอะไรได้แล้วนะคะ ไฟล์ที่เราเซฟไว้เมื่อสักครู่นะคะ ก็จะอยู่ที่คำว่าอัลบั้ม แต่อันนี้คืออ่าเราเคยเชื่อมไว้บ้างแล้วกับกล้องตัวอื่นนะคะ ก็จะมีไฟล์ที่เราไม่ได้ลบทิ้งอยู่นะ นี่ไฟล์ที่เราเซฟมา ถ้าดูในแอปกล้องเนี่ยก็จะมีพิกัดบอกแบบนี้เลยนะคะ ส่วนไฟล์ที่อยู่ในแกลเลอรี่ของโทรศัพท์ก็จะเป็นวิดีโอธรรมดา เชื่อมครั้งแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าไปดูในแกลเลอรี่ไม่มีวิดีโอนะจ๊ะ ให้ดูที่ด้านล่างตรงนี้เขาจะมีคำว่าบันทึกลูกค้าก็กดคำว่าบันทึก ไปหนึ่งทีนะจ๊ะ ก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนบนตัวกล้องวิธีการสังเกตว่ากล้องของเราปกติไหมนะคะ ก็คือจุดสีแดงต้องกระพริบแบบนี้นะ ถ้าจุดสีแดงกระพริบแบบนี้คือกล้องเราบันทึกปกตินะคะ หมั่นสังเกตด้วยนะ ขอบคุณค่ะ ใครสนใจก็สอบถามกันได้นะจ๊ะ รุ่นใหม่ล่าสุดภาพคมชัดมากๆเลยจ้า